นักศึกษาวปอรุ่นที่ หกสิบเจ็ด เข้ารับฟังการสัมมนาวิชาการในหัวข้อ บทบาทของกองทัพในสถานการณ์วิกฤต โดยได้รับเกียรติจากพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นผู้บรรยาย ณ หอประชุมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร
เรื่องแม่สายเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยต้องชื่นชมท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับท่านเป็นชุดแรกนะครับที่ลุยไปที่แม่สายหลังจากที่ท่านลงไปแล้วนะสภาพต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งถนนทั้งบ้านทั้งโคลนทั้งต้นไม้ทั้งน้ำส่วนใหญ่จะทรัพย์สินไปหมดบางบ้านก็เหลือเล็กน้อยท่านนายกรัฐมนตรีก็พาคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องไปซึ่งผมไปด้วยนะครับพอท่านไปเห็นอย่างเงี้ยทางพื้นที่บอกว่าคงต้องใช้เวลาประมาณสองเดือนท่านก็หันมาถามผมว่าท่านรัฐมนตรีช่วยช่วยอยู่ได้ไหมช่วยดูได้ไหมบอกได้ครับผมก็กลับมาพร้อมกับท่านแล้ววันรุ่งขึ้นก็ขนเสื้อผ้าไปนอนที่นู่นเลยนะครับอยู่ที่แม่สายเริ่มต้นด้วยการแบ่งเขตปฏิบัติการแบ่งเขตเป็นห้าเขตเขตที่หนึ่งบอกให้กองทัพเรือรับผิดชอบเขตที่สองกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนารับผิดชอบเขตที่สามกองทัพบกรับผิดชอบเขตที่สี่เขตที่ห้าให้กระทรวงมหาดไทยรับผิดชอบโดยอสแล้วก็ลงมือทำงานนะครับเพื่อแข่งกับเวลาตอนนั้นน้ำก็ยังอยู่นะครับตอนที่เริ่มลงไปนะนอกจากโคลนน้ำแล้วยังมีน้ำที่มาตามลำน้ำสายอีกนะครับก็ต้องมาป้องกันว่าไม่ให้เข้ามาอีกก็ให้กรมการทหารช่างทำงานรับผิดชอบไปโคลนก็ต้องเอาออกน้ำก็มันจะเข้าสารพัดเข้ามานะครับก็ต้องสู้กันแล้วก็ทหารช่างให้แบ่งเป็นผลัดนะครับมีผลัดกลางวันกับผลัดกลางคืนนะวันนั้นก็ทำงานกันทั้งวันทั้งคืนกันอย่างเงี้ยน้องๆทหารช่างก็ช่วยกันเต็มที่นะครับก็ยันกันไว้แล้วก็เร่งประสานบริการทุกภาคส่วนขอทางภาคเอกชนจิตอาสาเข้ามาช่วยนะครับทุกฝ่ายก็เข้ามาช่วยแล้วก็เราก็นั่งไล่กราฟว่าความคืบหน้าเป็นยังไงแล้วก็ลงตรวจเยี่ยมแล้วก็ขาดอะไรก็เพิ่มให้ขาดคนขอคนมาเติมขาดเครื่องมือขอเครื่องมือมาให้ทำอย่างเงี้ยแล้วก็ดูมอนิเตอร์ตามไปเนี่ยตามกราฟที่ dashboard ที่แสดงเนี่ยมันก็สถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเสร็จจริงๆแผนเดิมเนี่ยสองเดือนนะครับผมไปก็คือท่านนายกขอว่าสักเดือนเดียวได้ไหมบอกได้ครับจะพยายามแต่วางแผนไว้เดือนนึงแต่บอกว่าเสร็จแค่สามสัปดาห์เสร็จก็เนี่ยก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยคลายความเดือดร้อนไปได้อย่าง อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจขององค์กรสำหรับหัวใจสำคัญนะครับก็คือการใช้การแบ่งเขตและที่สำคัญคือเอกภาพในการบังคับบัญชาและการควบคุมก็เลยกลายเป็นท่านมทสี่ธีรรัตน์นะครับเป็นคนคุมแล้วผมเป็นที่ปรึกษาแต่ในทางปฏิบัติแล้วคือผมก็ลงไปดูกับน้องๆเนี่ยนะครับแล้วการใช้แดชบอร์ดนะครับการเยี่ยมเยียนการจัดสรรทรัพยากรทีนี้สถานการณ์ปัจจุบันในเรื่องวิกฤตปัจจุบันเนี่ยมีอยู่สามเรื่องที่รัฐบาลมอบให้กองทัพช่วยเรื่องแรกเรื่องยาเสพติดนะครับภารกิจที่เราได้รับผิดชอบก็คือสกัดกั้นปราบปรามนะครับแล้วก็การฟื้นฟูบำบัดนะครับ สกัดกั้นปราบปรามก็ก็ Seal Stop Safe อะไรที่กำลังดำเนินการอยู่ในซีลสองชั้น ฟื้นฟูบำบัดตอนนี้ไปดูโมเดลที่ทวัดบุรีโมเดลที่จังหวัดร้อยเอ็ดพยายามตอนนี้คุยกับกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับให้มาวางรูปแบบให้หน่วยต่างๆปฏิบัติสำหรับโครงสร้างในการกลไกดำเนินการนั้นนะครับก็มอบให้แม่ทัพภาคนะครับเป็นผู้บูรณาการนะครับแม่ทัพภาคหนึ่ง สอง สามนะครับแม่ทัพภาคหนึ่งด้านตะวันตกแม่ทัพภาคสามด้านตะวันตกเฉียงเหนือจนกระทั่งถึงด้านเหนือนะครับแม่ทัพภาคสองด้านอีสานเรื่องต่อไปนะครับเรื่องไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองนะครับ เป็นปัญหาที่ภูมิภาคอาเซียนนะครับแล้วก็เหมือนกันนะครับกลไกที่ใช้ก็ใช้แม่ทัพภาคนี่แหละครับที่เป็นผู้รับผิดชอบตอนนี้แม่ทัพภาคหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันระดับภาคแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับจากผลสถิติที่ผ่านมานะครับตั้งแต่หนึ่งมีนาหกห้าถึงสามสิบเอ็ดมกราคมหกแปดเกิดคดีขึ้นประมาณ แปดแสน คดีความเสียหายแปดสิบเอ็ดล้านบาทเศษเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดกรณีดังกล่าวเราทำไมถึงต้องตัดน้ำตัดน้ำมันตัดไฟฟ้าตัดอินเทอร์เน็ตเพราะว่าอยากจะเรียนว่าท่านดูภาพนี้นะครับสีแดงคือขบวนการสีเทาคือผู้ได้รับการเดือดร้อนคอลเซ็นเตอร์ที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ได้หลอกเฉพาะคนไทยคนจีนนะครับหลอกทั่วโลกเพราะฉะนั้นถ้าประเทศไทยนิ่งเฉยเนี่ยเราก็จะได้รับคำกล่าวหาว่าไม่สนใจในการที่ดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลยังจำเป็นต้องมีการดำเนินการตัดน้ำตัดน้ำมันตัดไฟฟ้าตัดอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งก็ถูกบางส่วนโจมตีพอสมควรว่าไม่คำนึงถึงมนุษยธรรมแต่มันจำเป็นนะครับ
สิ่งที่ท่านสะท้อนในวันนี้เนี่ยมองเห็นเลยอะค่ะว่าหากประเทศไทยอยู่ในภาวะวิกฤตแล้วเนี่ยกองทัพเนี่ยคือองค์กรที่จำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะช่วยนำพาแก้ปัญหาวิกฤตไปได้ในภาวะที่ไม่มีคนที่อยู่เป็นหน่วยงานหลักที่จะดูแลได้นะคะเพราะว่ามีทั้งกำลังพลมีทั้งแนวคิดยุทธศาสตร์ที่มองภาพรวมนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือมีภาวะของผู้นำแล้วก็จิตใจที่เสียสละนะคะ
จากที่ได้รับฟังเนี่ยผมก็รู้สึกว่าในการดำเนินการต่างๆเนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพนะครับจนกว่าจะออกมาเป็นการตัดสินใจในแต่ละเรื่องนะครับซึ่งก็ผลที่เกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นก็คือเรากลับสู่สภาวะปกติกันได้แก้ปัญหาได้อย่างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีต่อไปครับ